สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าไปลิ้นในถ้ำสบายดี <laughs> แต่พันไหน
ห้าพันไปทางใดนี่
เข้าไปลิ้นนี่แหละ
โอ้ มาทางไหน
มาเต็มพูนากาย
โอ้ เจ้าพันกีบ
สาวพันกีบมีสัญญาณมาเข้าในเนี่ย
มีมี
มีเนาะ
แม่น อ่าขอบใจขอบใจ
แล้วทุกมือหรือบอย
แม่น
อ๋อ
รับทุกมื้อ ขึ้นเบียร์นำเขาเลย
ไปท่านผู้ชม ตอนนี้กำลัง มุ่งหน้าเข้าไป กินเพิ่นได้สร้างซ่อมแปลงใหม่ สถานที่บ่อนลิ้น โอ้รู้สึกเข้ามานี้รู้สึกว่าเย็น เย็นดี ฮอดแล้วฮอดแล้วท่านผู้ชม ไปหาหลานก่อน โอ้โห สบายดี ท่าโดนบ่
สบายดี
ท่าโดนอยู่บ่
ถ้าโดนแล้วเนาะ เฮ็ดคือมาช้าแท้
มาไกล เกมอาบน้ำบ่นี่ผู้สาว
สาวก็อายแล้วผู้สาวก็
อ่า
แต่ผู้เฒ่านี่แหละลูก
เอาเลยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ฮะ บ่มีเลยแม่เออ บ่มีผู้สาว
<laughs> ยังยังบ่มีผู้สาว
หาผู้สาวแถวนี้แล้วนี่ เลาะไปเลาะมาเนี่ย จะทำคอนเทนต์ซื่อๆก็
โอ้ยเย็นดีเนาะมาเฮานี่นะป่ากระหลาย โอ้ห่มหลายเย็นละ
ป่านี่พระเจ้าให้เอาบ่เนาะ
ป่าบ่ ก็ย่านบ่ให้เอาดอกแต่เบิ่งมันเป็นอันนั้นเด้
อ๋อ
เป็นบนแหล่งท่องเที่ยวเด้อนุรักษ์ไว้เด้
เพื่อสีดำกราบได้เนาะ รู้ว่าเลยป่า
มาทุกคน
สอง
สองคนนี้
สี่
ผู้ผู้ผู้น้ำนะบ่
มาแต่บ้านเลย
มันแต่บ้านเลย
บ้าน
บ้านนี้ ซื้อนั่นเลย
นุช
งามเนาะ
ซื้อ
นุช
นุ
นุช
นุชสาวนุชเนาะ ผู้นั้นนี่บ่แม่นบ่
แมน
แต่ว่ามาสองคนจ้ะ
เซลมาสองคน
นั่นแหละบ้านอื่น คนละบ้าน
เออเป็นหมู่เดียวซื่อๆ
โอ้คนละบ้าน
บ่ได้มากับแพนบ่
บ่
เออ
ผู้ใดผู้ผู้น้ำนะบ่ ก็คือสองคนสามคนพวก
ป้าไปหาอยู่ป่ะสาว
อันน้ำอยู่พุ่นบ่ไป
คอยกสิอาบน้ำนี่
<laughs>
นี่ซื้อตุ้ย
ฮะ
ตุ้ยอีว่าลายตุ้ยเป็นดังเลย ซื้อตุ้ย
<laughs> คนซื้อตุ้ยเนาะหลายเนาะ โอ้เย็นดีเย็นดี
นุกมันนะแฟนไหน
เฮ้ยเงินตกได้อยู่อันนั้นน่ะห้าพัน
ตาผู้ไทยเลยเนาะ
จะกลับละ
เจอเนี่ย
บ่ จะกลับเอาบ่
มาโดดแล้วบ่สิเจ้า
หักกันมา
หาก็มา บ่แม่นผู้ขึ้นรถที่ไปพามากินนี่บ่
เนี่ย
โอ้ข่อยระบ่จื้อเนาะ
บ้านบ้านนาขามนี่ใจอยู่เนาะ
บ่
บ้านนะจ๊ะ
บ้านนี่ล่ะ
บ้านนี่นะเออ
บ้านปะกล้วยบ่
เดี๋ยวโคเนาะ
แม่นบ่ละ บ้านปะกล้วย
แม่
น้ำใส่ข้างนี้เหรอ
แม่น
อ้าวมันโตเฮนะเลยจ้ะ คนเล็กนี่ ไม่ของพ่อ
โอ้ใส่ดีน้ำ เขียวงาม น้ำก็ใสผู้สาวก็งาม น้ำใส ทางพุ่นจะเป็นอ่าทาง ปากถ้ำ เขาซื้อเอาบ่ เขาเศร้าบ่ จะพัน ซาว
โอ้เย็นได้
ไปลงน้ำไป สัมผัสน้ำไปเย็นบ่
เย็นบ่
บ่ต้องถ่ายปะไว้นะกอง ดังดัง
เย็นเนาะ
เย็นภาคนะ
เย็นเย็น อ๋อท่านผู้ชมเลย
มารีวิวน้ำที่ นางรอดเด้อ
โอ้รู้สึกว่าเย็นหลายอีกทีทุกคนเย็น จุดนี้เป็นจุดอ่า ถ้ำนางรอดบ่ถ้ำนางรอดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขึ้นกับเมืองไซบัวทอง อยู่บ้านปากกล้วย
เบอร์คอยขึ้นน้ำบ่
อ่ะขึ้นดูขึ้นดู
ฮะ
ขึ้นดู ขอขึ้นดูขึ้นดูขึ้นเป็นบ่
ว่าไปขึ้นน้ำผู้สาว
<laughs> โอ้น้ำใส เฮ้ย
ผมเลย
เพราะว่าคนมาเซาทำไม่ใช่สีวิไล มาแต่วัน
อ๋อคนอยู่เมืองเนาะ อืม
บ่คุยเนาะสาวบ้านบ่คุยเนาะ
อืมแม่นบ่คุยงามก็งามพร้อม ยังเรียนอยู่บ่มได้ละ
บ่นึง
มหนึ่ง จักปีละ
อีสาน
สิบสาม
คอยสิแปะ เจ็บบ่นะ
งามอีหลีมุมนี่ถ่าย ถ่ายรูปก็งาม
ตักอัดผี
มันอายครับมันอายเหรอ
อืม
พิซซ่า
อ่า
จะประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วจะล้อขึ้นไปฟุ้นจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่ว่า ถ้ำนางลอด อยู่ที่เมืองไซบัวทอง ก็มาครั้งแรกงามหลาย
โต บางไหม
เสียงคอผู้บ่าว <laughs> อารมณ์ดีเนาะ สถานที่เนี่ยโอ้ เฮ็ดคักหลายเนาะ งาม
อื
โอ้ย บุหนาวบ่ บ่ไอ้ บุหนาวบ่ ศพจนเล่ <laughs> ศพจนเล่ ป้าเข้ามาในหูซึกเย็น เข้ามาในหูซึกเย็นหลาย ทุกคน จะเป็นถ้ำ ถ้ำน้ำร้อน แม่นบ่ถ้ำน้ำร้อนเนาะ
แมน แมนแมน แมนแหละ
ถ้ำนางรอด ถ้ำนางรอด
ทำนางรอด
ถ้ำนางรอด
บ้านป่าโก้ย
ถ้ำตะก้อย
เมืองไซบัวทอง
รู้สึกมันเย็นหลาย โอ้ยโอ้ย ศพจนแหล่เลย <laughs> บุหนาวไหว บุหนาว โอ้เก่งหลาย เชิญชวน เอฟ ซี ทุกคน มาเที่ยวได้พี่น้องมารู้สึกเย็นดีแล้วก็ อากาศดีวิวสวยๆงามๆ จะประมาณนี้ คนก็หลาย นี่จะเป็นทางเข้าปักถ้ำ ถ้ำ นางรอด สถานที่ทางเข้าปากถ้ำจะประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ จะประมาณนี้ นี่จะประมาณนี้ทางเข้าปากถ้ำ เจ้าได้มาดุอยู่บ่
มาดูอยู่ มาตลอด
มาตลอดบ่
มันเย็นดี ทำบทอื่นยังบ่เอาทำบทนี้
อืมอันนี้คักกว่าเนาะ ไปลงมา แต่ประมาณนี้ท่านผู้ชม จะไทยให้ท่านผู้ชมทุกคนได้เบิ่งได้ชม <laughs> สิสิกลับล่ะ ไปฮอดไซสิเจ้านี่ เขาบ่ปักถ้ำบ่